พี่น้องจอ <laughs> ไปบ้านๆคลิปสองรองเมือง อันนี้บ่ บางสิบ่งามเด้อวันหนึ่งที่ออกไปวันหนึ่ง ดิดเข้าตาข่อย นี่เห็นบ่ขนาด มันจะสิแตกบ่เบิ่ง มันจะกินบ่เบิ่ง
อืม
ธรรมดาเนาะ
มามีใส่ให้หน่อยมาม่า
ขนมเส้นมันเข้าตา
มามีใส่ให้หน่อย ใส่ให้หน่อย
ลูกก็ได้ มันจะกินไหมอ่ะ
ไม่ คุณอยากกินปลาร้าก่อน
จะกินปลาร้าก่อน
อืม
กินนั่งกินกับมาม่าสิคะ
ไม่อะ
ไม่อ๋อโอเค
ไม่นอนไม่บอกนอนอยากสมาร์ท
อยากกินอะไรนะ
I sing no. I have a
ผมกินเดี๋ยวเข้าตามาม่าเมื่อกี้
I have
คลิปนี้เล็บเนาะพี่น้อง จริงๆ ว่าสมกินต่อดอกว่าสมอัดคลิปกิน คลิปสองตัวสินี้ ก็เลยว่าเออ เจตนาให้ สกลมเสียนดีดเข้าตาก็เลยมาต่อไม่ซื้อ เอาไปที่บ้านไม่ฮาน ยันนี้กลับมากินต่ออีก ตอนจบ
I will
มันบ่ <laughs> พวกเจ้า อุตนาย เล่นอะไรคะคนสวย
And then I mommy no and then I mamma.
ระวังหล่นนะคะ ดิฉันหน่อย ไม่ถึงง่ายไง หมด บ่ขาด หมดหนาเสียตีนไก่ กินกับกิริด แกง น้ำยาขนมเส้น ตีนไก่ปลาแดก มีอีกอีกแบบหนึ่งแดงแซ่บ กินกับอีหยังวะกินกับจิริดกับดักแด้ แต่บ่เล่นอัน ใบบักกูด เยอะเล่นกระชายเบาบาง ใบหอม หอมหอมบ้านเฮานะต้นหอมบ้านเฮา ให้มันเป็นอ้วนรัวขึ้นไก่กะ ไปเปื่อย มีอัน ตีนไก่กับไปเปื่อย มีกิริดน้ำ มีดักแด้น้ำ พี่น้องเอ้ยมัดเมียงมัน นัวน้ำปลาแดก แซ่บอาหารอีสานเนี่ย อืม แล้วจ้า สรุปถึงตอน คลิปต่อคลิปสองว่ากินหมดบ่กินหมดเด้อ แฟนเพจส้มตำขนมพี่แฟนแฟนเพจกินเพิ่นสิใจขาดน้ำเพิ่นบ่ต่อ <laughs> เออบัชีนึง แคทมาตามใครคลิปกันต่อต่อเลยต่อเลย เต็ด มันคนเดียว นี่กินขนมจีนปลาร้าไหมล่ะคะ คนสวย ไปเถอะจ้ะ บ๊ายบาย จุบจุบจับจุบ